วันนี้กำลังเดินทางไปบ้านเพื่อนจ้ะ มีกินเลี้ยงสังสรรค์กันนิดหน่อยจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ถึงบ้านเพื่อนแล้วนะจ๊ะ ก็จัดการเตรียมอาหารกันเลยจ้ะ
ต้มเส้นขนมจีนไว้ต่อ
หนึ่งในเมนูวันนี้ก็คือยำขนมจีนพี่น้อง
เอานี่ นี่ นี่ อันนี้มาดีกว่า เออ มาเนี่ย เพราะอันนี้
ขาดไม่ได้จ้ะเมนูนี้ส้มตำ
เอาใส่กล้องมาทางนี้เลย
หลายๆ มุมเนาะ
แต่งตัวมาเลิศมาก บอกว่าจะถ่ายรูปก็หา ไม่ ตอนนี้แต่งแบบนี้ เดี๋ยวเมาไปสักพักจะเปลี่ยนเสื้อแล้วค่ะ
โอเค เชะ เชะ
ตอนนี้กำลังแกะกุ้งจ้ะพี่น้อง ว่าจะทำต้มยำแล้วก็ใส่ยำขนมจีน
เนี่ย
มันเอามาล้างกิน
ว่าเดี๋ยวใส่ต้มยำเลย
เนี่ยมาใส่ล้างกินเลย
เพราะว่าอันนี้
เอาไว้ยำ
วันนั้นที่ทำกุ้งอะไร กุ้งที่ไปทอด
กรอบไหม
กรอบ ดูยูทูบไปคะ ทำไปคะ ต้องตัดกุ้งอย่างนี้ ต้องตัดกุ้งอย่างนี้ บีบกุ้งด้วย
มาจ้ะพี่น้อง กำลังซอยหอมนะจ๊ะ เราจะยำขนมจีนกันจ้ะ เมนูวันนี้มียำขนมจีน แล้วก็มีต้มยำกุ้งปลาหมึก แล้วก็มีอบกุ้งจ้ะ
เปิดนี่ยัง
เนี่ย
หัดขึ้น
แล้วก็มีอะไรอีกนะเมนูของเรา อาจจะมีอัน
อย่างเงี้ย
ตำส้มมะละกอนำด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ
อ๋อ โอเค
มาค่ะ มา
เอาภายในน้องหมาก่อน
เอาค่ะ เอาค่ะ พูดมา
โอ้ย แล้วก็เมื่อกี้นี้บอกว่ามีตำส้มมะละกอนำ
เงยหน้าหน่อยค่ะ
แล้วก็ทำงานด้วยเนาะ
หนูต้องเอาหน้าสดสวยงาม
โอ้ อันนี้ถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหม
Cheers
Cheers
ใช่ไหม ใช่ของเรา
ใช่
ค่ะ
Cheers แต่จริงๆ เราชอบขาว
เอาขาวให้หนาดีไหม
เหลือมีอยู่นะ
นี่นะคะ ยำขนมจีนกันจ้ะพี่น้องจ้ะ ล้างมือเลยเด้อ
ล้างแล้วเด้อ
ล้างแล้ว กินกันเองจ้า
แล้ว จับมาตั้งหลายอันแล้ว
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วใช่ไหม
ปิดไปปิด
ก็เธอบอกว่าอย่างละหน่อยเด้ ว่ายำหลายเด้
เดี๋ยวก็ยำ
ยำแบบทดสอบกัน
น้ำจิ้มมาแล้ว
กินตอนนี้ด้วย
มาแล้ว มาแล้ว
กินตอนนี้ด้วย เมื่อคืนน่ะนะมันเนี่ย แดง
ช้อน
กินอยู่กว่า อยู่นั่นน่ะ เราขึ้นไปไหว้พระกัน โอ้ใช่ ไม่ได้ไหว้พระ แต่ว่าไปกินวันนั้นตี 3 ไง ไม่ กินวันนั้น
เพราะว่าอันแบ่งเงินใส่เอาเลย
ผักก็ใส่นี่โอเค
ได้ยังไงเนี่ย
ช็อตโรยสตอ
ช็อตโรยสตอ ยำขนมจีนแซ่บๆ จ้า ใส่กุ้งแล้วก็ปลาหมึกนำเด้อพี่น้อง แซ่บๆ เด้อ